ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัส สะ ตัง สุตวา มหาสัตโต ปิตรา สัทธิงสันลปันโต อิมังคา ธรรมะ ธัมเม นรัชชัง กาเรนตัง รัฐา ปภา ชยิธมัง ตวันจะชา นาปทา เจ วะ เน ขมา จะสมา คาตา ติ ขอความเจริญในธรรม สัมมาปฏิบัติ จงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพ จักได้แสดง พระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก นครกัณฑ์ คือกัณฑ์สุดท้าย ต่อไปนี้อาตมาภาพก็จะได้แสดงในเนื้อหา ตามที่ปรากฏเป็นหลักฐานการประพันธ์ สืบต่อไป ตังสุตวามหาสัตโต สมเด็จพระมหาสัตว์ขัตติยาธิเบศรเวสสันดร เมื่อได้ฟังฝูงชนมาทูลวิงวอนอาราธนา จะให้ราผนวดเนาในสิริสมบัติ ปิตราสัตถิงสัลปันโต จึงกราบทูลแด่พระเกศกษัตริย์สนชัยชนกาธิราช ว่าธรรมเมนรัชชังกาเรนตัง เมื่อข้าพระบาทดำรงรัตนราชัยมาให้สวรรค์ โดยทศพิธราชธรรมประเพณี ตะวันจะชา นปทาเจ วะ ดังเรือพระร่มกล่าว กับชาวสีพีนิคมชนบท สมาคตา ประชุมชวนกันพร้อมหมดมเนรเทศ ให้พระลูกเจ้าจากพระนคเรศมาแรมไพร บัดนี้มาอาราธนา ให้คืนเวียงชัยเสวยสิริสมบัติ โดยนี้ก็ไม่ควรแก่เหตุอันเครื่องขัดแต่หนหลัง เมื่อท้าวเธอได้ทรงฟังจึงตรัสประโลมพระโอรส เพื่อจะให้อด โทษโปรดพระพาตว่าปุตตะ ดัวกระพ่อผู้เป็นเอกอัครชาติเฉลิมวงศ์ สีวินัง วจนา พระบิดา นี่ก็มาลุ่มหลงเชื่อคำชาวพระนครปภาเชสิงอทูสกัง จึงมาขับพระนอนาเรศราชอุทรผู้เนรโทษ ผู้นาหัตจัง กระทำให้เสื่อมสูญเสียประโยชน์วุฒิอันตราย ทุกตัง ก็ เป็นกรรมอันกำเริบร้ายทารุณ วิปริตอยู่แล้ว อันหนึ่งธรรมดาวารุแก้วเกิดกับอก ยกอย่างอภิชาติเช่นปิโย รส ชีวิตังปริจชิตวา ยอมจะสละชนชีพแทนทศ สนองคุณพระชนกกชนนี โดยกิจกตัญญู กตเวที ทางธรรมวิเศษ ปิตุทุกขังอุทภาเหม จะพึงบำบัดเสียซึ่งทุกขทเวทของพระบิดามาตุราช ทางวงศา คณาญาติราชประยูร ตัสมา โทสังอกัตวา นา เหตุฉะนั้นพ่อ จงดับอาดูลดวงกมลพิโรธ อดโทสานุโทษแก่พระบิดา ทั้งแสนเสนา ประชาชนพิชัยยาเชต อิสีลิงขัง นิหาริตวาน เชิญพ่อเปลืองเครื่องดาบทสาเพศพนวดไพร ราชเวสังอาคันหสี จงทรงซึ่งขติยวิสัยเสวยสวรยาธิปัต เป็นปิ่นเสียพี บุรีรัตน์ราชภารา ตามคำสั่งของพระราชบิดา นี้เถิด โพธิสัตโต สมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ศรีวิสุทธิเทพวงศ์ มีพระกมลจำนงจะครองสิริสมบัติ จึงขอพรแด่สมเด็จวชิรหัสเทเวศ ขอที่ทูลทัดขัดพระปิตุเรศราชนารินทร์ ด้วยเกรงประชาชนจะชวนกันดูหมิ่นว่าพระไทยเบาไม่หนักหน่วง จะร่วงเขายินร้าย จึงทูลสนองโดยครองขัตติยราโชบายดังนี้ เมื่อสมเด็จพระจอมศรีพีตรัสอาราธนาถึงทุติยวาน ก็รับพระราชองค์การว่าสาธุแล้วมิช้า สัทธิ สหัสสานิขณะนั้น มัวพิมุขมาต สหชาติทั้ง60,000รู้ว่าเท้าเธอรับอาราธนา จะราผนวดคืนเข้านาคาเรศ ต่างก็ชวนกันน้อมเกตกราบบังคนบังคมทูล ว่าข้าแต่ นเรนสูญเสียสมมุติวงศ์ นาหานการโรง การนี้ก็ควรจะเสด็จโส ทรงสุคนทวาริน ชำระพระ สรีระมนทิน ในสกลกาย ท้าวเธอจึงตรัสว่าท่านทั้งหลายจงยับยั้งน้อยหนึ่งก่อน ปัณณสารังปวิสิตวาแล้วก็เสด็จบทจรเข้าสู่อาสมสถาน โอมุนจิตวาจึงเปลืองเครื่องดาบทบริขารเรียงลำดับไว้ ทรงเสวตผู้สิทธิผ่องใส ดังสีสังบริสุทธิ์สะอาด แล้วเสด็จอยู่รายาตยังนามุขปนาสารา จึงทรงพระจินตนานึกในพระทัยว่า อิทังทานังโอ พระอาสมบทนิสัย เป็นที่อาตมาสืบสร้างศีลบารมี นับได้9 เดือนกับ15 ราตรีเป็นกำหนด ได้ทรงประพฤติพรหมพจน์พิธีฌาน บำเพ็ญมหามงกุฎทานอันยอดยากเสียสละภริยาบุตรบริจาคเป็นมหัศจรรย์ พื้นพระสุธานิก็มารือระอันทั่วสกลโลก นับวันแต่จะวิโยคจำไกล โอ พระอาสมสาราไลเลละเลื่อมฟ้า ตั้งแต่นี้จะโรยราแรมนิราช ใครเลยจะมาแผ่วกวาดระอองพง เสียได้เอ่ยแต่อาวาสวางจงกรมทั้งแท่นที่พระธม ศิลาแก้วนับวันแล้วแต่จะจำไกล โอ้ พระอาสมจะปะไร ด้วยเพลิงป่า ทั้งฝูงสัตว์นานา จะยื้อแย่งจะยับเยินทั่วทุกแห่งเห็นเวทนา ทรงพระอาลัยในบรรณาสารา มีใครจะนิราช ปทักขินัง กัตวา แล้วกระทำปทักษิณพระอาวาสสินตติยวาน ถวายทัศนักขสโมทานด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วเสด็จสถิตยังหน้ามุขพระอาสม ทรงพระปรีดาภิรมราชชาฤทัย สมดาด้วยสมดังพรสหัสนัย นั้น แล ตโต เหมาะตถนันตรังในลำดับนั้นหมู่พิมุขมหาราชมนตรี ทั้งแสนสุรเสนีในนอกตำแหน่ง ก็เร่งรัดจัดแจงแต่งตามกระทรวงสำหรับพระราชพิธีทั้งปวงทุกประการ อัปการฝ่ายชาวพนักงานเครื่องตนก็ถวายเจริญพระเกศมัสุมงคลควรแก่ราชกิจ แล้วเชิญบรมบพิตรทรงพระกยาสนาน อันปรุงด้วยสุคนทานกลิ่นตรบ ชำระพระสรีระพยพฟุ้งขจร สัพพาภรณภูสิโต แล้วทรง พระเครื่องสิริราชวัฒาภรณ์พิจิตรจำรัส อันลัวแลอันล้วนแล้วด้วยสัตตรัตนามาตงามดังองค์สมเด็จวัชรินทรเทวราชอันเรืองเดช เวราชเวสมทารยี ทรงเสวยขัตติยเวทวิสุทธิวงศ์ จึงสมเด็จบรมปิตุรงค์ราชนรินทร์ก็อัญเชิญพระเอกอัครบดินทร์อดุลยโอรส อันรุ่งเรืองด้วยอดิเรกยศนาราชสิงคาร เสด็จขึ้นสู่อุทุมพระสาคพิมานอันเลิศแล้ว สถิตเหนือพระที่นั่งบัลลังก์แก้วกาญจนมณี เบื้องบนรัตนราศีอันโอภาสประดับด้วยเบญจพิธาราชกกุฏพันธ์สันพระราชูประโภคพร้อมเสร็จ อภิสินจริงสุจึงอภิเษกสมเด็จพระนรนเรศเป็นบรมคติเยตยอดมนุษย์นิกร